ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำ Topology นะคะ หรือการดูว่าข้อมูลของเราผิดพลาดหรือว่าเส้นเชื่อมต่อกันถูกต้องหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ไปที่โปรแกรม ArcMap นะคะ ค่ะ แล้วก็ไป Connect Folder Topology ของเราออกมานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้าง Personal Geodatabase นะคะ หรือว่าการเก็บข้อมูลเฉพาะบุคคลค่ะ ก็คลิกขวาที่ไฟล์ Topology ของเรานะคะ แล้วก็ New ค่ะ Personal Geodatabase ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้าง Feature Dataset นะคะ หรือว่าเซตของข้อมูลค่ะ คลิกขวาที่ Topology ที่เป็น Personal Geodatabase นะคะ แล้วก็ New ค่ะ Feature Dataset และในช่อง Name นะคะ เราจะตั้งชื่อว่า Topology ค่ะ แล้วก็กด Next นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น Projected ค่ะ แล้วก็เลือก UTM นะคะ แล้วก็เลือก WGS 1984 ค่ะ แล้วก็เลือก Northern ค่ะ แล้วก็เราจะเลือกเป็น UTM ขีดโซนที่ 47 นะคะ แล้วก็กด next ค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น World นะคะ แล้วก็จะเลือกเป็น WGS 1984 ค่ะ แล้วก็ next อันนี้เราก็ finish เลยนะคะ ต่อไปเป็นการสร้าง Feature Class นะคะ โดยการคลิกขวาที่ Topology ที่เป็น Feature Dataset ค่ะ แล้วก็ไปที่ Import นะคะ แล้วก็ Feature Class ค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราก็จะเลือก rtopo ค่ะ ในช่อง Output Feature Class นะคะ เราก็จะตั้งชื่อค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการสร้างอีกนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกเป็น Forest ค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ เราก็จะเลือกเป็น Forest ค่ะ Output Feature Class นะคะ เราก็จะตั้งชื่อค่ะ แล้วก็จะรอสักครู่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำ Topology นะคะ โดยการคลิกขวาที่ Topology ที่เป็น Feature Dataset ค่ะ แล้วก็ New นะคะ แล้วก็เลือก Topology ค่ะ อันนี้เราก็กด Next เลยนะคะ ในช่องนี้เราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Topology Topology ค่ะ แล้วก็กด Next ค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกทั้ง R Topo แล้วก็ F Topo นะคะ ก็กด Next ค่ะ ในช่อง Range ที่เป็น R Topo นะคะ เราก็จะเลือกเป็น 2 ค่ะ แล้วก็กด Next นะคะ แล้วเราก็จะ add route ค่ะ ไปที่ add route ช่องแรกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น R Topo ค่ะ ในช่อง route นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น must not have danger ค่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็จะ add อีกนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะเลือกเป็น F Topo ค่ะ ในช่อง route นะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลย แล้วเราก็จะ add อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราก็จะเลือก F Topo เหมือนเดิม แต่ในช่อง route เราจะเปลี่ยนเป็น must not have gap ค่ะ แล้วเราก็กดโอเค เราก็จะได้ feature class ออกมา 3 อันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ แล้วก็ finish แล้วก็รอสักครู่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ Topology ที่เป็น Topology ออกมานะคะ แล้วเราก็ลากออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็น Topology ของเราออกมาแบบนี้นะคะ และเราก็จะดูนะคะว่าของเรา error กี่จุด แล้วก็คลิกขวาที่ Topology ค่ะ แล้วก็ Property นะคะ แล้วก็ในช่อง Error ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปในช่อง Generate Summary ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการดูว่าของเราผิดพลาดกี่จุดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขนะคะ ก็ไปที่ Editor ค่ะ แล้วก็ Start Editing ค่ะ แล้วเราก็จะทำการแก้ไขกันนะคะ แล้วก็ไปที่ลูกศรที่ชื่อว่า Edit Tool นะคะ แล้วเราก็คลิกซ้ายคลิกขวาค่ะ แล้วเราก็ไปที่ลูกศรที่ชื่อว่า Edit Vertices ค่ะ แล้วเราก็ทำการลากให้พอดีกับที่เราต้องการนะคะ ให้เส้นซ้อนทับกันค่ะ จากนั้นเราก็จะคลิกซ้ายคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปกดที่ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีเครื่องหมายถูกในกล่องเครื่องมือที่ชื่อว่า Topology ค่ะ แล้วเราก็จะได้เส้นออกมานะคะ ถ้าเราจะทำให้ดีก็ มันก็จะได้ออกมาเป็นเส้นที่ทับกันพอดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แก้ไขเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Editor ค่ะ Save Edit ค่ะ แล้วก็ไปที่ Editor นะคะ แล้วก็ Stop Editing ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการสาธิตการทำ Topology เพียงเท่านี้ค่ะ